โดนครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวยเลยครับ3-4 ขีดครับ ไซส์สวยครับ เอาเดี๋ยวไปลุยครับไซส์สวย2 ตัว สายสวยฮะ ลุยครับลุยต่อครับ นะครับเดี๋ยวลุยต่อครับ น่าจะเจอตัว อยู่ครับ แผลปากครับ นะครับเดี๋ยวไปลุยต่อ ลุยต่อครับ สวยสวยครับ2 ตัวครับ นะครับเดี๋ยวลุยต่อ โอ้สายติดเว้ย ไม่หลุดด้วย เดี๋ยวเอากระบอกซ้ำ ตัวใหญ่ด้วยครับเดี๋ยว เอากระบอกซ้ำครับ แป๊บนะครับ นี่ครับเวลายิงปุ๊บ มันติด ใช่ไหมครับ เราเอากระบอกซ้ำได้ กดไซส์สวยเลยนะครับเมื่อกี้น่าจะเฉียดครึ่งโหล ไปครับเดี๋ยวไปดูครับ เราถอด ล็อกออโต้ไว้นะครับ ยิงบางทีมันติด นะครับบางทีมันติด ถูกสายสวยตัวนี้ สายเลยครับบางทียิงลงดินติด โอ้เนี่ยได้แล้ว นี่ฮะครึ่งโลได้ครับ วางไว้ก่อนเดี๋ยวคนเห็น <laughs> นี่ฮะถ้าสายมันติดใช่ไหมครับ หลุดก็โชคดีไปครับแต่ เราไม่อยากเสี่ยงฮะเดี๋ยวเพื่อมันขาด เดี๋ยวไปดูไซส์กันครับ3 ตัวแล้วครับ มาจังหวะฟุกครับ จะกลับบ้านแล้วครับเย็น มาเจอ น้ำเสีย พอดีครับ เจอปลาน้ำเสียพอดี ครับเดี๋ยวไปดูนะครับคลิปนี้ยาวหน่อย คลิปนี้ยาวหน่อยครับ ไซส์ก็ สวยครับ ครึ่งโลได้ครับ ไซส์สวยครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ มาครับ ปลากดเล็ก ก็ขยงฮะอันนี้ขยง ชูชีได้ครับไซส์สวยอยู่นะ แผลก็ลูกตาครับ ปลาพวกนี้ก็ยิงหัวไปก่อน นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ โดน เรียบร้อย ครับ เรียบร้อย ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ล้างก่อน ไปครับ ไล่เก็บไปเรื่อยครับ พอได้ชูชีฮะ ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับ มันก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ขยง สวยสวยครับ มาดูต่อ ออกหมายไปเจอน้ำนาลง ข้างทางครับผม มีปลากดเฉยเลย วันนี้ก็มากับปืนช่างบอยคอยนานนะครับ ยางจะเป็นของร้านลุงผู้ใหญ่นะครับ ยางสมใจนะครับ แล้วก็ตัวจับลอกช่างแบงค์นะครับ เก็บงานปลาไวครับผม อันนี้ก็จะเป็นสเปค ชัก70เอ้ยชัก75แล้วก็ปีก55ครับผม ปีกของพี่หยอง ลูกดอกก็ใช้ยิงก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นหัวไม่พอกนะ นี่ หัวนี้ใช้สวยฮะ ได้มา10 กว่าตัวครับ เจอปลาคนแรกไซส์สวยครับน่าจะดู โอ้ไซส์ครึ่งโลเลยนะ ไซส์ครึ่งโลเลย ไซส์สวยฮะ เนี่ย สองตัวก็9 ขีดกับโลฮะ เดี๋ยวดูกันครับได้กี่ตัว เนี่ย เดี๋ยวดูฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปลาคลองเล็กอะครับ มันจะมี ปลากดไซส์อย่างเงี้ยครับ ไซส์เหมือนคลองใหญ่เลยนะ ดูดิครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะครึ่งโลกว่า นะฮะ เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวทำกินเลย ได้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6ไซส์สวยนะครับ ดูเลย ไซส์ครึ่งโล 7ในไซส์เล็กครับ 8 9 10 10 11น่าจะได้ ครบโหลพอดีมั้งเนี่ย ได้12ตัว อันนี้ปลาขยง ขยงไม่นับ ได้11ตัวเองครับ อันนี้เป็นปลานิลฮะแล้วก็กบ ได้11ตัว ก็ได้ประมาณเท่านี้ครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะ ทำแกงคั่วนะครับ นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับวันนี้ ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ทีมงานแทงปวดแทงปวดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆนะครับผมขอบคุณครับผม สายสวยอยู่ครับ